นักเทรดบิตคอยน์ไม่ยอมขายขาดทุน มีรายงานว่านักเก็งกำไรบิตคอยน์ระยะสั้นครับที่ไม่ยอมขายขาดทุนเนี่ยมีจำนวนเกือบ 100% เลยครับดูเหมือนว่านักเก็งกำไรระยะสั้นในบิตคอยน์ในตอนนี้ครับต่างกำลังตื่นตระหนกครับหลังจากที่ขาดทุนกันเป็นจำนวนมากนะครับจากรายงานของบริษัทวิเคราะห์คริปโตอย่าง Glassnode รายงานว่านักเทรดบิตคอยน์ระยะสั้นครับที่ไม่ยอมขายเหรียญแม้ว่าตัวเองจะขาดทุนก็ตามเนี่ยมีจำนวนมากถึง 97.5% ครับในหมู่ผู้ถือบิตคอยน์ โดยนักลงทุนที่เก็งกำไรระยะสั้นหรือว่า STH ครับคือนักลงทุนที่ถือเหรียญเป็นระยะเวลาน้อยกว่า 155 วันนะครับ Glassnode เนี่ยชี้เห็นว่าตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมานะครับต้นทุนของนักลงทุนที่ยังไม่ขายบิตคอยน์ของพวกเขาเนี่ยอยู่ที่ 28,000 ดอลลาร์ซึ่งก็สูงกว่าราคาปัจจุบันถึง 5% ครับ ก็จากข้อมูลเหล่านี้ครับแสดงให้เห็นถึงความกลัวในหมู่นักลงทุนแล้วก็นักวิเคราะห์บิตคอยน์ที่หลายคนเชื่อว่าจะมีราคาเหรียญ ลดลงไปมากกว่านี้ครับโดยในตอนนี้เนี่ยดัชนี Crypto Fear and Greed เนี่ยแสดงให้เห็นว่านักลงทุนเนี่ยยังมีความกลัวอยู่เล็กน้อยครับอย่างไรก็ตามครับความกลัวนี้ดูจะเกินจริงเกินไปนะครับเพราะว่านักวิเคราะห์ของ Glassnode เนี่ยได้ให้ข้อสรุปว่าในตอนนี้เนี่ยตลาดคริปโตกำลังประสบกับการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ที่ไม่จำเป็นครับ ก็อ้างอิงจาก CoinMarketCap ครับตอนนี้ราคา Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ 26,600 ดอลลาร์ครับ แล้วก็ช่วง 1-2 วันที่ผ่านมาก็ลดลงมาแล้ว 2.01% นะครับ คือการขึ้นลงของ Bitcoin เนี่ยมันอยู่ราวๆนี้แหละผมว่าจริงๆมันดูค่อนข้างจะไซด์เวย์นิดๆซะด้วยซ้ำนะครับ 26,000 27,000 26,000 27,000 อยู่ในช่วงนี้ประมาณนี้นะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคือถ้าถือระยะสั้นเนี่ยมันก็ต้อง เป็นเรื่องปกติครับที่จะต้องเจอกับการขาดทุนบ้างแล้วก็เร็วกว่าคนที่ถือระยะยาวนะคนถือยาวๆเนี่ย แน่นอนเขาทนได้นะฮะอาจจะมีเห็นอยู่แล้วว่ามันขาดทุนแต่ถ้าเกิดถือต่อไปกำไรมันก็กลับมาเองนะมันขึ้นอยู่กับว่าคุณมีสายป่านยาวแค่ไหนถือรอได้นานแค่ไหนถ้าคุณมองเป็นการลงทุนระยะยาว ผมกล้าฟันธงเขาว่ายังไงก็กำไรครับสำหรับ Bitcoin นะครับหรือแม้แต่เป็นเหรียญอื่นอย่าง Ethereum ก็ตามนะครับเพราะว่าอะไรเพราะเราเห็นมาแล้วว่าสถิติครับในช่วงตั้งแต่ 2000 โหเอาเริ่มตั้งแต่ตอนที่คนไทยเริ่มฮิตก็ 2016-17 เนี่ยนะฮะ ตั้งแต่ช่วงนั้นเป็นต้นมาเนี่ย มันกราฟมันขึ้นสวยมาตลอดแล้วมันก็ย่อตัวมันไม่ได้ต่ำไปกว่าที่มันเคยเป็นเลยนะครับก็ยังไงก็ใจเย็นกับมันนิดนึงนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์คุณนะครับยังไงลงทุนอะไรก็ตามวิเคราะห์ให้ดีนะทำ Money Management ให้ดีด้วยนะครับผมก็ยังไงวันนี้นะหวังว่าคลิปนี้นะจะ ถูกส่งต่อเยอะๆนะครับอยากให้คุณส่งต่อเพื่อนๆนะดูไปด้วยกันอัปเดตข่าวสารไปด้วยกันนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ZKBstudio ครับแล้วก็ Cryptotalk ครับทุกวัน 8 โมงเช้านะครับแล้วก็อยาก support กันก็โอนเงินมาที่ True Money Wallet ครับด้านล่างนี้เท่าไหร่ก็ได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ